วันนี้พาเพื่อนๆมาดำนา ครับ ก็ถอนกล้าเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ดำไปส่วนหนึ่งละ เดี๋ยวเราก็จะไปดำ เพิ่ม นะครับ ดำไปเรื่อยๆ นะ เมื่อวานก็ อืมเป็นวันแรกนะ เมื่อวานดำ ไปนิดนึงนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาดำเพิ่ม เดี๋ยวเราเอากล้าไปดำ นะ เอาไปสี่สี่มัดก่อน ดำไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแปลงนี้ก็ยัง ไม่ได้ดำ อาจจะต้องมีการไถอีกสักนิดนึง แล้วก็คาด อ่าตอนนี้น้ำก็ เยอะอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดำอีกแปลงหนึ่งอีกแปลงหนึ่งผมปล่อย ปล่อยน้ำลงไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้แห้งแล้วเมื่อวานน้ำเต็มเลย นะฝนตกลงมาน้ำเต็มเลย วันนี้เราก็มาดำ ก็มี พ่อกับแม่เขาถอนกล้านะ วันนี้ผมก็ตัดหญ้าแล้วก็ มาดำส่วนตรงนี้ เมื่อวาน ฝนตกลงมาเยอะ มากทำให้กล้าเนี่ย ล้มหมดเลย ไม่รู้ว่าจะจะขึ้นไหม ที่เราดำไว้อะ ผมก็ดำไม่เก่งนะผมก็ ฝึกฝึกอยู่นะฮะก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ นะครับ แปลงนี้ก็เพิ่งดำปีแรก นะเป็นปีแรกที่มาดำปีที่แล้วบุกเบิกไปไม่ได้ดำ ก็จะดำ ดำห่างๆ ประมาณสามสิบถึงสี่ สามสิบถึงสี่สิบเซน นะดำดำห่าง เพราะว่า เอ่อไม่แน่ใจว่ากล้ากล้ามันจะพอ ทั้งหมดไหม ก็ดำห่างไว้ก่อน สามสิบเซนจะพอดีนะ โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะพอดี ยังแข็งอยู่ดินยังแข็งอยู่เป็นบางจุด นะครับเป็นหินด้วย ก็จะ กดไม่ค่อยลง ตรงไหนนุ่มๆนิ่มๆก็โอเคหน่อย วันนั้นก็เอารถไถเดินตามลงมาไถ แล้วก็คาดนะรถติดอยู่ สี่ห้ารอบนะ บางจุดอาจจะต้องมีการดำ ซ้ำเพราะว่า เอ่อเขาล้มหมดแล้ว เขาพับคอพับหมดเลย เมื่อวานน้ำเต็มนะ มันก็เลยทำให้ น้ำทับ กดเขา ตรงนี้เป็นหิน นะเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะดินนุ่มขึ้นกว่าเดิม เนี่ยนี่กดไม่ลง ดำห่างๆ ถ้าปุ๋ยถึงเนี่ย มันจะแตกกอได้ดี แปลงนี้จะไม่ห่วงเรื่องน้ำนะครับ น้ำมันจะ ซึมมาตลอด ด้านบนเราก็จะ ถัดจากนี้ไปจะเป็นพื้นที่ที่เราทำโคกหนองนาหนึ่งไร่ เพราะฉะนั้นน้ำมันจะซึมลงมาจาก ไอ้แปลงนั้น น้ำไม่ท่วมแต่ว่ามันก็จะ แฉะตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำก็จะไม่ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแปลงนี้ บางจุดที่มันล้มที่มันพับ เดี๋ยวเราก็จะมาดำซ้ำ
ได้ต้นบนโลกบนโซ่บวานนี่ สู้และคอยแบบนะ ได้ทุกปีได้น้ำตื้นยุกไอ้สู ได้ทุกตีนมาเลยน้ำตื้นยุก เอ้าอยู่หั่นได้บาทนี่บักคะ บ้งพัก
ยอดมะรุม
เออชอบนะ
หมด หมดเกลี้ยงเลย
บ้งน้อยนะ
หนอนผีเสื้อ
เออ จักก็น้ำโชว์จักกะที แต่ตะก้าน
เยอะอยู่ แต่มันระบายอยู่ หมดแล้วบอกอันนั้นหมดแล้วบอก
ไอ้เรื่องเมาไอ้เรื่องเมา
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นเมาเพิ่นว่า เพิ่นสิเมาเพิ่นว่า
รายนั้นถอนไวเด้อ
บ่พักขนาดบ่
ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะ ดำนาเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชม นะครับมาดูเด็กฝึกหัดในการดำนา <laughs>